สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเวลาของความผ่อนคลายสบายใจนะคะ วันนี้นิชาจะทำคลิปสั้นๆ ชีวิตแสนสั้นทำทุกวันให้มีความสุขนะคะ สิ่งไหนที่เป็นความสุขขอให้คุณเลือกทำสิ่งนั้นนะคะ ว้าว วันนี้ต้อนรับวันอาทิตย์สดชื่นแจ่มใสด้วยพลังงานของ The Sun ผู้ที่เต็มไปด้วยความสดชื่น ความผ่อนคลายสบายใจ ความสุข ความรัก ความหวัง และโอกาสที่ดี ยิ้มต้อนรับรอคุณอยู่เสมอ สิ่งไหนที่คุณกำลังรอคอย สิ่งไหนที่คุณกำลังคิดและรู้สึกสิ่งนั้นกำลังจะถูกส่งมาให้กับคุณ เมื่อคุณรู้ว่าคุณคือพลังงานของความรัก ความโชคดี ความสว่างไสว ความสำเร็จและโอกาสใหม่ๆ เปิดต้อนรับพลังงานวันนี้ด้วยความโชคดี ขอให้เชื่อว่าโชคดี เงินทองโชคลาภจะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะ ความรักดีๆก็จะเข้ามาหาคุณโดยที่คุณเป็นพลังของความรักที่จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ สิ่งที่ทำให้คุณจะพบความสุขและความสบายใจ คุณคือ The Star คุณคือดวงดาวที่คอยส่องแสงและเต็มไปด้วยพลังของความเชื่อมั่น ความศรัทธา สิ่งที่คุณทำจะทำให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จัก ใครที่กำลังทำออนไลน์ ทำโซเชียล และทำงาน คุณจะเป็นที่รู้จักในเวลารวดเร็ว สิ่งต่างๆ พลังของความรัก พลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านจะคอย support ส่งพลังงานดีๆ ขอให้คุณเชื่อมั่นในพลังของคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ เมื่อเราเชื่อมั่นว่าเราสามารถคู่ควรกับความโชคดี คู่ควรกับความสุข และคู่ควรกับความรักที่ดีนะคะ พลังงานของ The Sun เปิดต้อนรับพลังงานวันอาทิตย์นี้ ชีวิตของคุณยังไงก็สดใสแน่นอนนะคะ ขอให้เชื่อมั่น ยิ้มต้อนรับความโชคดีในวันนี้ ชีวิตแสนสั้นทำทุกวันด้วยความสุขและความสบายใจนะคะ ชีวิตแสนสั้นทำด้วยความสุขและความสบายใจ ความสบายใจเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยบนโลกใบนี้ ให้ความรักและความสบายใจแทนทุกสิ่งทุกอย่างและชัยชนะเป็นของคุณนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวัง สิ่งที่คุณรอคอย และสิ่งที่คุณเพียรพยายามต่อสู้ เสมอมา คุณจะพบความสำเร็จชัยชนะเป็นของคุณผู้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคต่อปัญหาต่อทุกเรื่องราว คุณมีหัวใจของนักรบ ผู้มุ่งมั่นเต็มไปด้วยความศรัทธา เต็มไปด้วยความรักอบอุ่นความสบายใจ คุณเป็นพลังงานของนักรบที่รบด้วยความรัก รบด้วยความเมตตา รบด้วยความเข้าใจ และคุณจะนำพาตัวเองและนำพาครอบครัวนำพาคนที่คุณรักไปสู่เส้นชัย นั่นคือพื้นที่ของความสุขและความสบายใจนะคะ พื้นที่ของความสุขและความสบายใจเป็นพลังงานและสิ่งดีๆที่คุณคู่ควร คุณคู่ควรกับความโชคดี คุณคู่ควรกับความรัก สิ่งดีๆจะหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ 6 ดาบคือการ move on พาตัวเองเคลื่อนย้าย พาตัวเองไปสู่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่แล้วมาแล้วเราจะไม่ให้ความสำคัญ พาตัวเองย้ายตัวเอง พาคนที่คุณรัก พาความรู้สึก นึกคิด และหัวใจที่ดีของคุณ มุ่งหน้าไปสู่พื้นที่ของความสุข เปลี่ยนย้ายสถานที่สิ่งไหนที่อยู่แล้วไม่สบายใจ อยู่แล้วอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง เราเลือกได้พาตัวเอง move on ไปสู่พื้นที่ที่มีความสุข และเป็นพื้นที่ที่เป็นตัวคุณเองจริงๆนะคะ 66 แทนพลังงานของความรักแทน The Lover ที่มีให้กับคุณนะคะ สิ่งไหนอีกคะที่จะทำให้คุณได้เป็นตัวของตัวเองและพบกับความสบายใจ บอกแล้วขอให้เชื่อมั่นว่าคุณคือพลังงานของความสุข True Love 2 ถ้วย หัวใจที่เต็มไปด้วยพลังงานของความเชื่อมั่นความรักคุณกำลังจะดึงดูดคู่ที่คู่ควรกับคุณ ชีวิตแสนสั้นขอให้คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อทำในสิ่งที่รัก คุณเกิดมาเพื่อคู่ควรกับคนที่คู่ควรกับคุณ คุณเลือกได้ คุณสง่างาม คุณงดงาม คุณเป็นคู่รักที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะจัดสรรเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สิ่งไหนที่เป็นของคุณ คนของคุณ โอกาสที่ดีทุกสิ่งจะมาในเวลาที่ใช่และจะเข้ามาหาคุณเอง โดยที่คุณไม่ต้องร้องขอต่อสิ่งใดเลยนะคะ เพียงรอจังหวะและโอกาสทำใจสบายๆต้อนรับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในอนาคต ทำหัวใจให้คุณได้ผ่องใส มีพื้นที่ว่างที่รอรับความสุข ความมั่งคั่ง และความอุดมสมบูรณ์พูนสุข จะถูกส่งเข้ามาในชีวิตของคุณ วันนี้วันที่ 5 ใต้สำรับแทน The Hierophant หมายเลข 5 คือแทนพลังความรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของนางฟ้าเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลที่ท่านเคารพและนับถือ ท่านเชื่อและศรัทธาสิ่งใด ขอให้เชื่อมั่นว่าพลังงานของเลข 5 พลังงานของนักบวชพระสังฆราช สิ่งดีๆ จะมาในเวลาที่ใช่ จะมาในเวลาที่เหมาะสม ขอให้ทำใจของคุณให้สบายๆ เพราะสิ่งที่คู่ควรกับคุณ และสิ่งที่คู่ควรกับพลังงานของคุณ สิ่งนั้นคือคุณจะดึงดูด และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็พร้อมที่จะอวยพรอำนวยผลให้คุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักคุณ เทวดาผู้ปกปักรักษาท่านก็รักคุณ ท่านจะคอยสนับสนุนและ support คัดสรรแต่สิ่งที่ดีให้คุณ เมื่อคุณเลือกและตัดสินใจและคุณเชื่อมั่นว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆเสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างจะถูกขับเคลื่อนเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว คุณจะมีพื้นที่ของความสุข คุณจะมีพื้นที่ที่ได้ออกท่องเที่ยวเดินทางไปตามสิ่งที่คุณฝันและสิ่งที่คุณปรารถนา The Chariot คือนักรบผู้มีหัวใจที่ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ นำพาความรู้สึก นำพาหัวใจของตัวเองไปสู่พื้นที่ของความรัก ความเชื่อมั่น ชัยชนะ ความสุข และพลังงานดีๆ รายล้อมอยู่รอบๆตัวคุณ เชื่อมั่นว่าคุณมีชัยชนะเหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อคุณชนะหัวใจของตัวเองได้ ชัยชนะเป็นของคุณ วันนี้พลังงานของนักรบ นักรัก นักที่มีแต่ความเมตตา มีแต่พลังงานดีๆ คุณเป็นพลังงานของชัยชนะที่มีชัยแล้ว ขอบคุณวันนี้ที่เรายังมีชัยชนะ ขอบคุณวันนี้ที่เราจะมีโอกาสได้เลือกสิ่งดีๆ และมีโอกาสที่จะนำพานำทางตัวเองด้วยความรัก ด้วยความสุข ด้วยกำลังใจที่ดีในวันนี้นะคะ วันอาทิตย์ วันที่ 5 สิ่งไหนที่คุณคิดไว้ ขอให้คุณได้รับสมดังใจปรารถนา มีความรักที่ดี มีความสุข มีความมั่นคง โอกาสใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ที่ดี พบแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ วันที่ 5 ตุลาคม ความรักยุติธรรมกับคุณเสมอ ความดียุติธรรมกับคุณเสมอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้ามาอวยพร และขอให้รู้ว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่ดีๆนะคะ นิชา สวัสดีค่ะ มีความสุขสมดังใจปรารถนาทุกประการ มั่งคั่งร่ำรวย ขอให้ครอบครัวอุดมสมบูรณ์พูนสุขร่มเย็นสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ